เคยไหมครับ เครื่องจักรจอดนิ่ง คนงานนั่งเถียงกันเรื่องหวยใต้รถเครน แต่ค่าแรงยังวิ่งไม่หยุด ถ้าคุณเป็นผู้จัดการโครงการแล้วเห็นภาพแบบนี้บ่อยๆ แสดงว่าคุณกำลังเผาเงินตัวเองโดยไม่รู้ตัว EP นี้เราจะพาคุณมาแก้ปัญหาเบื้องลึกของการจัดทรัพยากร ไม่ให้ทิ้งงานว่างเปล่าโดยไม่จำเป็น และที่สำคัญเงินจะได้ไม่ละลายไปกับอากาศ ความเข้าใจผิดเกี่ยวกับทรัพยากร หลายคนเข้าใจว่าแค่มีคน มีของ มีเครื่องจักรครบ ก็ถือว่าพร้อมแล้วสำหรับการก่อสร้าง ผิดครับ ทรัพยากรที่พร้อมต้องถูกจัดสรรให้พอดีกับงาน ไม่ใช่ปล่อยให้คนเต็มไซต์แต่ไม่มีงานทำ หรือเครื่องมาจอดโชว์เฉยๆเหมือนประกวดรถแทรกเตอร์ เริ่มจากการประเมิน ก่อนจะจัดอะไรต้องรู้ก่อนว่าเรามีอะไร เริ่มจากทำ Resource Inventory เช็คเลยว่ามีคนประเภทไหนบ้าง ช่างไฟ ช่างปูน หรือทีมขุดเจาะ มีกี่คน มีเครื่องจักรอะไร รุ่นไหน ใช้งานยังไงบ้าง แล้วจดทุกอย่างลงตารางแบบไม่มโน เพราะนี่คือจุดตั้งต้นของการควบคุมงบอย่างมีระบบ จัด